ทุกคนน่าจะเคยเห็นกัน จะมีเกมในของเวอร์ชัน PC ด้วยนะเกมนะ ใช่ลองเล่นลองต่อ เอ้า โอเคสวัสดีฮะคุณบอส ไปแล้วจ้า เฮ้ยแม่งเลย อ๋อมันไม่ดีมันต้องเป็นจังหวะเพราะมันดิ้นหลุดได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วว้ายจะมีทันนะ <laughs> เฮ้ยโอ้ไปแล้ว มีดำพอทำหมีชมพูเป็นไงโอ้ไม่ค่อยได้คุยกับหมีชมพูเลยน่าเสียดาย โอ้โห มุมมองบางทีมันก็ยากแล้ว ฆ่ามันฆ่าไม่ได้เหรอพูดถึง เอ้าสวยแล้วไง เฮ้ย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  What the fuck What the fuck ยังไม่รู้ ว้าว จะ เอ้า สวยแล้วแล้วเอ้าอ๋อมันต้องเล่นสองฝั่งแย่แล้วเอื้อ แย่แล้วแย่ ว้า สะพานอยู่ไหนอ่ะแย่แล้ว มีต้องลงล่างก่อนเหรอ โอเค เย้ อ๋อถ้าฆ่าได้ก็จะได้แต้มไปนี่เลยติ้ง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  โอ้เกมที่ลุ้นมากเลย ติ้ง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 โอ้ยเกมหนุก เอาแล้วแต่ว่าโอ้โห ว้าย มีต้องขึ้นบนผมเนี่ย รอกี่ตัวเนี่ย ไฮ สบายดีหรือเปล่าทานข้าวยังเลย ยังไม่ได้ทานข้าวเลย โมได้เล่นเกมนี้อยู่อะ เฮ้ย ชิวๆอ่ะ โอ้โหชิวๆเอ็งนี่ โอ้ยจานชีส เอาละโอ้โหโอ้ what the สไปเดอร์แมนเลย จำไม่ได้เลยอ่ะ มันมีจะขึ้นยังไงวะ เชี่ยอะไรกันหมีแม่งลงมาข้างล่างเหรอเชี่ยแล้ว โอ้ย โอ้ย เอาเฮ้ย เกมมันต้องใช้สมองด้วย โอเคมันเริ่มยากขึ้นเลย ติ๊ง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 ไปก่อนนะจ้าลาก่อนเฮ้ย แม่งเดี๋ยววะ เบี่ยตายซะเอื้อ โอ้ดูมันอย่างนี้ โอ้เจ้ย อ่ะตกไปก่อนนะจ๊ะไปละ ตัวอะไรไง มันดัก <laughs> แย่แล้ว ถ้าหมีโอ้โหไม่ได้อ๋อ What the ที่มีทำห่าวมันก็แต่มันก็จะมาฝั่งนี้ไม่ได้เพราะมันลุกได้อ้าวเฮ้ยได้เฉย โอ้โห เอาเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วเฮ้ยเฮ้ยว้าวว้าวไปแล้วไปแล้ว พี่ดังพี่ดังพี่ดัง ไอตัวข้างหน้ามาไอตัวข้างหน้ามาดักก่อน โอ้ ถึงจะใช้เวลานิด พยายามสู้ให้สุด วันนี้มา แตกไปแล้วปีไม่ทันหรอก ยังทันอีกนะ จะมาลองเฮ้ยจังหวะนี้แหละไปแล้ว สวยแล้วไงสวยแล้วไง ด่าไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วก็ด่าข้างหน้าตัวนึง โอ้โห เอาไปขโมยไปแก้ว เอาปล่อยได้แล้วมั้ง เออคายมันออกมา ตัวอื่นไปไหนหมดวะ What the fuck แกทำอะไรตรงนั้นน่ะ มันจะมีต้องทำอะไรสักอย่างกับทางเราต่อ แหมทานหลอก ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเอาไปทางไหนวะทางนี้เหรอ เฮ้ย ลูกเขาเฮ้ยเฮ้ยจะไปทางไหนทางไหนทางนี้ไม่มีโอเค ไอ้พวกนี้มันจะไปทางนู้นเดียวเลยต้องพาต้องล่อทางนี้หรอ ได้มาตัวเดียวอีกสุดยอดเลยงั้นก็ไปกันดีกว่ารีบไปเลย ติ้งติ้งติ้ง เรายังไม่ได้กินข้าวเลยกี่โมงวะเนี่ยจะ2 ทุ่มแล้ว โอ้ยหมีมีตายเกิด7 ครั้งว่ะ ให้หล่นหล่นหล่น อีกให้ดันเลยอ่ะ เฮ้ยมีถูกปะวะ เฮ้ย โอเคตีไม่ได้นะ โอ้แม่งดูแต่ละอันน่ะดูทุกคนแต่ละอันมันให้เล่นอะไรเนี่ยเอาเฮ้ย เฮ้ย อันนี้สมองล้วนหมายถึงไม่ได้คิดอะไรหรอกแม่งคือไม่รู้เหี้ยเลย แป๊บนึงนะจะไปยังไงเนี่ยอ๋อ ชิบหายแล้วแล้วไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนเด้อ โอ้แย่แล้วมันดักหมีแน่เลยวะไอ้ตัวพวกนั้นนะ ไอ้ตัวนั้นมันดักหมีอ่ะใช่ปะ นี่ไงอยู่บน สวยเลย